และตอนนี้บีก็อยู่ที่ภัตตาคารเล่งหงค่ะ ไปกันค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นถึงจุดที่เป็นในการส่วนการดำเนินมาตรการนะคะ จุดแรกก็จะต้องล้างมือก่อนเลยค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ก็จะต้องสแกนวัดไข้ค่ะ ที่นี่เขาให้ใช้หน้าผากในการสแกนนะคะ สามสิบหกจุดหก ปลอดภัยนะคะทุกคน อีกส่วนหนึ่งก็คือการลงชื่อเพื่อเป็นการลงทะเบียนไทยชนะนั่นเองค่ะ ลงทะเบียนเรียบร้อย เราก็สามารถเข้าไปรับประทานอาหารอย่างปลอดภัยได้ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะบีก็อยู่กับเจ้าของภัตตาคารแห่งนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
คุณสุจิตรานำเจริญนะคะ หรือว่าเจหลีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณบี
เจหลีค่ะ
<laughs>
คือบีอยู่นครสวรรค์มานาน แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงของภัตตาคารแห่งนี้มาตลอดเลยค่ะ เลยอยากจะรู้ว่าที่นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ที่นี่เราเปิดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะก็
โอ้ยังไม่เกิดเลย
ค่ะก็สี่สิบกว่าปีแล้วนะคะเกือบห้าสิบปีแล้วค่ะ
โอ้ ค่ะ
ก็พี่เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นรุ่นแรกก็ตั้งแต่สมัย
รุ่นอากง
อ๋อ สมัยอากง แล้วก็มาเป็นคุณพ่อ
ค่ะ แล้วก็มาคุณแม
แล้วก็คุณแม่
่
แล้วก็
ค่ะแล้วก็มาเป็นพี่ค่ะ
มารุ่นเจ๊ โอ้ สี่สิบกว่าปีเลยนะคะ
ค่ะก็กำลังจะมีรุ่นที่สี่อะนะคะ
เอาไปรุ่นที่สี่
ค่ะ
สี่สิบ ปีค่ะคุณ คิดดูแล้วกันว่าวิวัฒนาการนะคะ ตั้งแต่ติ่มซำร้านเล็กๆนะคะ
ค่ะ
เป็นร้านอาหารจนมาถึงปัจจุบันเป็นภัตตาคารยิ่งใหญ่ที่ทุกคนได้เห็นกันในวันนี้นะคะ แน่นอนว่าอาหารไม่ได้เป็นแค่อาหารจีนแบบเพียวเลย
ค่ะ
ก็มีการฟิวชั่นรวมในสิ่งให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นภาพค่ะ ถ้าเราไม่เห็นอาหารและเราไม่ได้ชิมค่ะ
ค่ะ
ดิฉันขอเนรมิตอาหารมาก่อนนะคะ ค่ะ มาแล้วค่ะ เยอะแยะมากเลย น่าทานมากเลยค่ะทุกคน เจ๊ขาแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่ามีเมนูอะไรที่แบบอร่อยหรือเป็นเมนูดังของทางร้านบ้างค่ะ
ค่ะค่ะก็วันนี้นะคะเมนูที่แนะนำมาบนโต๊ะเนี่ยค่ะก็เป็นเมนู signature ของร้านซึ่งลูกค้าเนี่ยนิยมทานนะคะก็จะขอแนะนำเมนูแรกเลยนะคะก็เนี่ยค่ะพระเอกของร้านก็คือเมนูเป็ดปักกิ่งนะคะ
ค่ะ
เมนูหน่อไม้ทะเลเจียนยอดผัก เนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่ลูกเจ้าพระยาผัดแปดเซียนค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือขนมไข่มังกร
ทุกคนคะที่นี่นะคะ ความโดดเด่นของเขาไม่ได้อยู่แค่ความหรูหราและสวยงามและบรรยากาศของร้าน แต่ที่จะดึงใจของลูกค้าได้มากที่สุด นั่นก็คือรสชาติค่ะ เพราะฉะนั้นไปชิมกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะชิมจริงรีวิวจริงเลยค่ะ อย่างแรกที่ต้องทานก่อนเลยนั่นก็คือในส่วนของเป็ดปักกิ่งค่ะ ที่มาไม่กินไม่ได้นะคะ แล้วนะคะเมื่อกี้นี้บอกว่าแป้งเราเนี่ยแบบลักษณะการชิ้นเลยก็คือวางสายเลยนะคะแล้วก็มากางแป้งออกก่อนนะคะเมื่อทำคุณนะคะที่การก็ขออนุญาตใช้เป็นส้อมกับช้อนเองนะคะวางเป็ดก่อนแล้วเป็นชิ้นมีผักด้วยนะคะนะคะไม่อยากนะคะนะคะใหญ่ไปนะแล้วก็ราดซอสเขาค่ะความราดซอส แล้วก็ทานสักนิดนึงก็ทานง่ายนะคะ ทานแล้วนะคะคุณ อื้อหือ เป็ดกรอบมากนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอม น้ำจิ้มก็หอมค่ะ กลิ่นหอมมาก รสชาติมันนัวนัวความผงกะหรี่ผสมที่แบบมันเข้ากันค่ะแล้วก็อุ่นนุ่มมากค่ะ นี่นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของรสชาติอาหารที่นี่บีให้สิบเต็มสิบไม่หักเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะจังหวัดนครสวรรค์ของเราเองนะคะก็มีมาตรการเก๋ๆค่ะนั่นก็คือนครสวรรค์แคร์ค่ะหรือที่เราเรียกกันว่านครสวรรค์ตื่นรู้คู่ภัยโควิดอย่างชาญฉลาดค่ะซึ่งนครสวรรค์แคร์นะคะ C ตัวแรกก็คือ Covid Free Setting ค่ะ ส่วน A ตัวที่สองนะคะนั่นก็คือ Alert ค่ะก็คือการเฝ้าระวังระมัดระวังอย่างดีนะคะและตัวที่สามนะคะ R ค่ะก็คือ Responsibility นั่นก็คือทุกคนจะต้องมีความรับผิดชอบค่ะสุดท้ายก็คือตัว E ค่ะ Excellent ค่ะก็คือชาญฉลาดนั่นเองค่ะ